สวัสดีค่ะคุณแม่ MOMSTER GUIDE คลิปนี้นะคะหม่ามี้จะชวนมาเลือกซื้อของขวัญให้กับหลานๆแรกเกิดกันค่ะ รับรองว่าเก๋และดีงามสุดๆไปเลยค่ะ
MOMSTER GUIDE
ค่ะและในฐานะที่เราเป็นคุณแม่ที่มีประสบการณ์ในการเลือกข้าวของเครื่องใช้ให้กับลูกมาพอสมควร หรือจะเรียกว่าเยอะเลยก็ได้ค่ะ เพราะคุณพ่อเนี่ยชมตลอดว่าชอบเก่ง ใช่ไหมคะ ใครชอบเก่งคะ ใครชอบเก่งไหนยกมือขึ้น นี่ ค่ะแล้วช่วงนี้เนี่ยน้องที่ทำงานเนี่ยกำลังจะคลอดลูกคนแรก เราจะมาหาของขวัญให้หลานแรกเกิดกัน เราก็ต้องคำนึงถึงคุณภาพที่ดี ปลอดภัยต่อเจ้าตัวน้อย และยังต้องมีความเก๋ให้แม่มือใหม่เนี่ยประทับใจกันด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปช็อปกันนะคะ มีจะขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงค่ะมามีเนี่ยเคยสั่งของผ่านแอปนะคะ รอนานมาก แถมของที่ได้มาเนี่ยคุณภาพก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการค่ะ มีเลยจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆว่าเราจะซื้อของให้เด็กแรกเกิดเนี่ยให้เลือกของจากที่ลูกเราใช้ค่ะ ว่าเป็นของที่ดี มีคุณภาพ เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ มีมาตรฐานรับรองจากหน่วยงานระดับประเทศ แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ไหนเนี่ยที่เราไม่เคยใช้มามีแนะนำค่ะ ว่าให้ดูรีวิวสินค้าจากสื่อที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่น MOMSTER GUIDE นี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่า MOMSTER GUIDE เนี่ยเขาเลือกคัดสรรแต่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ได้มาตรฐานมาให้คุณแม่แม่ใช้นั่นเองค่ะ ค่ะของขวัญที่มามีจะเลือกไปให้หลานแรกเกิดในวันนี้นะคะ คือชุดนี้เลยค่ะ ชุดของขวัญเพื่อเด็กแรกเกิดจาก Nappi ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Nappi เนี่ยปกติมามีใช้กับน้องมินตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมใยไผ่ถุงมือถุงเท้า หรือว่าผ้าห่มกันสะดุ้ง เนื้อผ้าเขานุ่มมากเลยค่ะ น้องมินใช้แล้ว happy สุดๆ ผลิตภัณฑ์ของ Nappi ผ่านกระบวนการคัดสรรวัสดุและส่วนผสมจากธรรมชาติ ปลอดภัยจากสารเคมีอันตราย ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก โอ Oeko-Tex Standard หนึ่งร้อย Class หนึ่ง จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่ามีความปลอดภัยสูงสุดในกลุ่มสินค้าเด็กทารกค่ะ โดยเฉพาะเซ็ตผ้าอ้อม มั่นใจได้ว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้หลานจริงๆค่ะ มีเคยสั่งให้หลานแล้วนะคะ เป็นเซ็ตผ้าอ้อมคะสีทั้งโทนฟ้าและโทนชมพู แม่เขาถูกใจมาก ตามไปซื้อมาใช้เองอีกชุดใหญ่เลยค่ะ สั่งซื้อง่ายมากค่ะ เข้าไปที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท nappi baby ดอท คอม เขาจะจัดเซตสำหรับเด็กแรกเกิดไว้มากมายทั้งชายหญิงค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี และยังมีบริการส่งด่วนภายใน สอง ชั่วโมงด้วยนะคะ อ้อยดีมากเวอร์ค่ะแม่ แถม Nappi นะคะ มีทั้งเซ็ตผ้าอ้อมสาลูใยไผ่ ชุดกระเช้าของขวัญทั้งเด็กหญิงและเด็กชาย และยังมีจัดเซตเป็นรูปเค้ก น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ ของที่อยู่ในเซ็ตก็จะมีทั้งผ้าอ้อม ผ้าห่อตัว ถุงมือ ถุงเท้า หมวกเด็กแรกเกิด บอดี้สูทเด็กแรกเกิดใยไผ่ จัดมาแบบรู้ใจคุณแม่มือใหม่สุดๆเลยค่ะ ค่ะ ที่เก๋สุดๆ อย่างที่บอกไว้สามารถปักชื่อหลานลงไปบนผ้าอ้อมได้ด้วย คุณแม่แม่คุณน้าคุณอาอย่าลืมตามกันไปช็อปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nappi ดอท คอม หรือสามารถทักไปสอบถามได้ที่ Facebook Page ได้เลยค่ะ คลิปหน้า MOMSTER Guide จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันนะคะ วันนี้มัมมี่และน้องมินขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ไหนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย ไหนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ nappi baby ถ้าคุณแม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่อง MOMSTER ด้วยนะคะ